สวัสดีค่ะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่าน วันนี้นะคะเป็นวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:35 น.นะคะ พอดีว่าวันนี้ชิต้าว่างนะคะต้าก็เลยจะมาพูดถึงว่าจากประเด็นเรื่องที่มีการพูดเยอะมากนะคะใน YouTube ทั้งแหล่งที่เชื่อถือได้หรือไม่ก็ช่างนะคะ วันนี้ชิต้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับของชิต้าเองแล้วกันนะคะ เรื่องที่ชิต้าเนี่ยปล่อยเช่าอยู่ก็คือ 214 ปีเกิด สมเด็จพระจารย์โต วัดระฆัง คำถามที่ไม่เคยมีใครถามมาก่อนนะคะ เรื่องที่ ตั้งแต่ชิต้าเนี่ย เล่นพระมาตั้งแต่ป.6 นะคะ นั่นคือสมเด็จของต้าเนี่ยแม่เหล็กดูดติดไหม คลิปนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าดูดติดจริงหรือไม่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวชิต้าจะเริ่มดูดจากสมเด็จให้ดูกันนะคะ นี่คือสมเด็จ 214 ปีนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานนะคะที่ชิต้าจะดูดให้ดูนะคะ อันนี้แท้ 1,000,000% นะคะชิต้าไอ้นี่ให้เลย รับประกันเลยนะคะ ดูนะคะ นี่เดี๋ยวชิต้าจะแยกๆออกให้ก่อนนะคะ นี่ทีละองค์ไปเลย นี่นะคะ เริ่มจากสมเด็จก่อนนะคะ แท้แดด ไม่ติดนะคะทุกท่าน มันไม่ติดจริงๆนะคะ แท้แดด แท้แด แท้แดด แท้แด ไม่ติดนะคะ ทีนี้เรามาดูนี่เป็นพระมรดกนะคะ อีก4องค์จะเป็นพระมรดกนะคะ จากปู่ของชิต้าเองนะคะ องค์นี้ก็ไม่ติด ไม่ติด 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 นี่นะคะ มาถึงนี่พระปิดตานะคะ เดี๋ยวโอเค พระปิดตา เดี๋ยวตาขยับมาตรงนี้ให้นิดนึงก็ได้นะคะ ดูนะคะ แท้ไม่ติด ไม่ติด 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 ทีนี้นะคะ ฉากเด็ดของวันนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวชิต้าจะให้ดูนี่ก็อันนี้ชิต้าฟันธงนะคะ 1,000,000% ว่าเป็นพระใหม่แน่ๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ ติดนะคะ ติดนะคะทุกท่าน นี่ติดนิดนึงนะคะ ไม่ได้ติดเยอะนะคะ นี่เห็นไหม ติด นี่ต่อไปว้าย ต่อไปองค์นี้ค่ะ ที่เด็ดของวันนี้นะคะ ทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ติดหนึบเลยค่ะ องค์นี้ ไปไหนไปด้วยกันค่ะ องค์นี้ องค์นี้นะคะ มีคนโทรมาขอซื้อชีต้านะคะ 1,500 บาทนะคะ ด้วยเหตุผลเดียวเลยค่ะ คือแม่เหล็กดูดติดนะคะ เป็นการดูพระแท้ใหม่สมัยนี้นะคะ ทุกท่าน ดูติดแบบไปไหนไปกันเลยอะค่ะ นี่นะคะ ชีต้าก็ไม่ได้ให้เช่านะคะ <laughs> เพราะกลัวเขาเอามาคืน ก็เลยไม่ได้ให้เช่าไปนะคะ นี่ เดี๋ยวชีต้าให้ดูอีกทีนึงเลยนะคะ นี่นะคะ สมเด็จ 214 ปี ดูดไม่ติด แต่ว่าพระมรดกของชีต้าเอง โอ้โห ติดหนึบ ติดหนึบ เลยนะคะ ทุกๆท่านดูค่ะ ความแตกต่างชัดเจนการดูพระใหม่สมัยนี้นะคะ อันนี้ก็ติดนะคะ แต่ว่าติดนิดหน่อย นี่ ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น แต่ว่าองค์เนี้ยคือติดเลย นี่ โอ้โห โอเคค่ะ ชิต้าไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ